ครับ สวัสดีครับไปเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับวันนี้นะครับก็มีรถตู้เข้ามาใหม่นะฮะตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ โกดังนะฮะรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะฮะซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะ นะครับก็เป็นศูนย์จำหน่ายนะฮะรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะฮะตอนนี้นะครับมีรถตู้นะฮะเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเป็นปี 2015 นะครับเป็นตัว Commuter 3.0 นะครับเกียร์ manual นะฮะเป็นรถปลดระวางนะครับผมนะครับ นะฮะมั่นใจได้เลยนะครับมีไมล์น้อยสุดอยู่ นะครับผมไม่ถึงแสนก็มีนะฮะราคานะฮะบอกได้เลยว่าถูกมากๆนะฮะเริ่มต้นที่ 550,000 บาทนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถตู้นะครับตอนนี้ก็ นะครับก็ปลด นะครับปลดล็อกนะฮะในส่วนของการท่องเที่ยวแล้วนะฮะวันนี้ก็ที่ผมถ่ายนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ นะฮะเวลาประมาณ 11 โมงนะฮะก็ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้ Commuter นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปี 15 นะฮะโฉมกันดั้มนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยว่า คันไหนนะฮะที่น่าสนใจนะครับนะฮะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของรายละเอียดของเขาก็รบกวนนะครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะครับนะฮะ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจกำลังอยากจะออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเราครับก็อยากให้มั่นใจนะฮะก็ ก่อนอื่นเลยจะบอกว่าบริษัทของเรานะครับเปิดทำการนะครับก็ 22 ปีนะฮะประมาณ 22 ปีนี้แล้วนะครับผมแล้วก็เรามีทีมงานจัดซื้อนะฮะที่มีประสบการณ์นะครับมากกว่า 20 ปีแล้วนะฮะตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะมาซื้อรถเข้ามานะครับเราก็จะ ทำการนะฮะ ตัวเช็คประวัตินะฮะของตัวรถทุกคันเลยนะฮะที่เข้ามากับบริษัท เข้ามากับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับตั้งแต่วันแรกนะฮะเราจะเช็คตรวจประวัติก่อนเลยนะครับเพื่อ ให้ความมั่นใจให้ความสบายใจกับคุณลูกค้านะฮะที่มาซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับนะฮะตรงนี้นะครับรถของเราไม่มีประวัตินะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะอยากให้คุณลูกค้ามั่นใจในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะในส่วนของคันแรกเลยนะครับคันนี้ก็ จะเป็น Commuter นะ 3.0 นะครับเกียร์ manual นะครับปี 2015 นะครับในส่วนของโฉมด้านหน้าของเขาก็จะเป็นไฟนะฮะ multi-reflector อย่างนี้เลยนะครับหรือว่าไฟฮาโลเจนนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมนะฮะมีในส่วนของโลโก้นะครับ โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับผมนะฮะก็คันนี้จะได้ไฟสปอตไลท์มาให้แล้วด้วยนะครับนะฮะในส่วนของป้ายทะเบียนของเขาครับก็จะเป็นนะฮะฮอตคู่ลอลิงนะครับตัวอักษรหน้าจะเป็นฮอตคู่ลอลิงหมดเลยนะครับผม5608ฮะกรุงเทพมหานครเป็นไฟป้ายฟ้าแล้วนะครับผม คันนี้นะครับก็จะเป็นรถมาจากหน่วยงานนะฮะอาคารประชานุกูลนะครับผมนะฮะ นะครับผม คันนี้ก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนะฮะผ้าปรับไฟฟ้านะแล้วก็ล้อยางของเขาจะเป็นล้อยาง Bridgestone นะครับปี 2019 นะครับ สัปดาห์ที่1นะครับผมนะฮะซีรีส์ยางนะครับก็215 65 R15 นะครับเป็นแม็กนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กนะครับไม่ได้ล้อกระทะนะครับเป็นแม็ก6รูดิสเบรกนะครับ ยางสภาพยังดีๆเลยนะฮะ อันนี้รถยังไม่ปรับสภาพนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะกุญแจรีโมทนะฮะ <coughs> ในส่วนของภายในของเขาเนี่ย ก็จะติด ม่านมาให้แล้วนะครับตรงนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็ นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับมี central lock นะฮะที่ล็อกกระจกนะครับด้านเปิดภายในก็จะเป็นสี เดียวกับตัวรถสีดำนะฮะนี่นะครับเป็นวัสดุพลาสติกนะฮะที่หล่อขึ้นรูปมานะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนัง3แถวแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นเบาะหนัง3แถวแล้วนะครับนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะฮะในส่วนของเลขไมล์คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับนี่ก็จะเป็นที่ผ้าปรับกระจกนะฮะ เป็นพวงมาลัยนะครับแบบสี่ก้านนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับมีตัวจับเวลาขึ้นรถนะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นสีดำนะฮะไมล์แบบนี้นะครับ คันนี้ไมล์น้อยสุดเลยนะฮะ70,000นะครับเป็น 79,183 กิโลได้เป็นเครื่องเสียงแบบจอ Pioneer นะฮะ นี่นะครับ เกียร์ manual 5 speed นะครับ นะฮะ แล้วก็จะได้เป็น แอร์ manual ครับปรับได้ถึง4ระดับนะครับผมนะฮะสภาพโดยรวมนะครับ 90% เลยทีเดียวนะฮะในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะ3แถวนะครับนะฮะเป็นเบาะหนังมีเคาน์เตอร์ให้มาด้วยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0843848404 นะครับมะเพชรยนต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของ นะฮะด้านข้างนะครับนี่นะฮะด้านหลังนะฮะไฟท้ายของเขาก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ โคมไฟที่ดีไซน์ออกมาได้ดู สวยมากนะครับแล้วก็จะเป็น ไฟหลอดไส้ธรรมดานะครับนะฮะ นะครับกระจกด้านหลังก็จะเป็นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยมีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับนะฮะแล้วก็จะติดเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะพามาให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับรายละเอียดนะฮะ ตัวตะเข็บนะฮะรอยเม็ดอาร์ตนะฮะเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะแล้วก็คันนี้ติดเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผม นะฮะสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาเลยนะฮะคันนี้ไมล์เพียง 79,000 กว่าโลนะครับในส่วนของพื้นนะฮะก็ ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้นะครับนะฮะเป็นพื้น ไม้นะครับนะฮะ นะครับแล้วก็ม่านด้านหลังก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมมีตัวประตูนะครับออกเปิดด้านในเป็นประตูฉุกเฉินนะสามารถเปิดด้านในได้นะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับกับเจ้าตัว Commuter คันนี้นะครับ จำหมายเลขทะเบียนได้เลยนะฮะ5608นะครับนะฮะ ปี 2015 นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 550,000 บาทนะครับนี่นะฮะในส่วนของภายในสวยมากๆนะครับ นี่นะฮะ เบาะนะครับไม่มีรอยฉีด ไม่มีรอยแตกลายงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยนะฮะถือว่าสวยนะคันนี้นะครับ ยังไงฝากด้วยนะฮะกับเจ้าตัว Commuter คันนี้นะครับมาดูคันที่2นะครับคันนี้ นะครับก็จะเป็นป้ายทะเบียนนะครับฮอนฮูก5633นะครับก็เป็นปีเดียวกันนะฮะปี 2015 นะฮะนะครับได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ multi-reflector นะแล้วก็จะได้เป็น ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ นี่นะฮะสวยๆเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับในส่วนของรายละเอียดด้านข้างล้อยางนะฮะจะได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2019 สัปดาห์ที่ 34 ล้อแม็ก ขอบ 15 ดิสเบรกคู่หน้าด้วยนะครับนี่นะฮะ นะครับ สวยๆเลยติดม่านเหมือนกันนะฮะคันนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูคันที่ 3 กันต่อนะครับ คันที่ 3 คันนี้ก็เป็นปี 15 เหมือนกันนะฮะใครชอบเลขทะเบียนไหนนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้นะฮะฮอนคูกลอลิง5613 กรุงเทพมหานครนะครับนะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็คันที่ 4 นะฮะก็จะเป็นป้ายทะเบียนของคู่ลอลิง5614 นะครับ คันนี้ก็ได้เป็นยาง Bridgestone เหมือนกันนะครับนี่นะครับเป็นยางปี 2019 นะฮะ นี่นะฮะสัปดาห์ที่ 3 นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่านะครับ เนื่องจาก2คันเมื่อกี้ไม่มี กุญแจนะครับคันนี้นะครับไมล์วิ่งเพียง 190,000 กว่าโลนะครับ นะฮะ นะครับผมภายในก็จะมีเครื่องเสียงนะฮะติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูรูปนะครับเป็นแต่ละคันนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะฮะนะครับ 084 384 8404 นะครับ มีเข้ามา 6 คันนะฮะกับเจ้าตัว Commuter นะครับผมนะฮะ มาคันสุดท้ายนะคันนี้สวยนะ5640นะครับแต่ว่าไม่รู้สึกว่าจะวิ่งอยู่ที่150,000นะฮะ มีไว้วิ่งที่150,000นะครับ 151,064 กิโลนะครับ รายละเอียดนะครับก็ สวยๆงามๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับก็ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมั่นใจได้เลยว่ารถกับทางเพชรยนต์ของเรานะครับเป็นรถเดิมรถสวยนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและอีกอย่างนะครับเป็นรถหน่วยงานนะฮะตรงนี้นะครับเขาจะเช็คประวัตินะฮะตามศูนย์ ทุกๆ 10,000 โลอยู่แล้วนะครับนะฮะถ้าสนใจนะฮะหรือว่าต้องการรายละเอียด คันไหนเป็นพิเศษก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084 นะฮะ384 8404 นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะฮะ นะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจนะครับในส่วนของการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ